สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน ตอนนี้กะสิพากันไปเก็บเห็ดขายพี่น้อง กับน้องโตโน่ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
<laughs>
สบายดีป้าลุงเด้อแม่ เอาเด้
อ สบายดีป้าลุง
เก็บไปถิ่มเด้อ เก็บไปถิ่มเด้อ มันบ่แม่นขยะอยู่นี่เด้
อ เดี๋ยวผักมาก่อน
ป๊าด พ่อแม่พี่น้อง ฝากอุดหนุนแด่เด้อ โอ้ เห็ดหลายขนาดมื้อนี้ เต็มเลย
ลวกจ้ำแจ่วเนาะ
ลวกจ้ำแจ่ว เก็บไปลวกจ้ำแจ่ว
เฮาเก็บนั่นนี่ บ่าวสิน
เก็บได้
หักลงนั่นนี่
โอ้ย เดี๋ยวดีๆเด้
ออกนี่
ก้อนเห็ดแตก อย่าถิ่มแฮงเด้อ อย่าถิ่มแฮงเด้
ก้อนเนื้อเกลื่อนนั่นเนาะ
กองอะหยะเด้เฮ้ย
ให้เจ้าเล็กเก็บ
โตเล็กเก็บ มันหยาบปานนั้นบ่เนาะ
บ่ มันก็บ่ปานใด
เพิ่มมาคือออกมาหลาย
นี่ เฮาเก็บนี่เฮาน่ะ น่ะ เฮาเฮ็ดนั่นนี่
มันแล้วยังไปเสียดอก
ตัวน้อยตัวใหญ่เฮาเก็บเบิด
เก็บให้มันหมด เขาเจ้าว่าบ่ให้มันเหลือจักดอก คันจุ่มได้เอานะ เทื่อหน้ามันจั่งออก
นี่ โอ้โต บ่าวสิน
เออ
ดอกนี่นะ อันเดียวพอเลย บ่กิน อิ่มเลย
ดอกเดียวอันใด
โตมันแก่มันก็หยาบคือกันเด้ อันนี้บ่ทันได้แก่ดอก
เก็บเอาโลด โตผู้มันออกทางอันนี้มันนี่
ออกทางไหน
เก็บออกโลดเนาะ
เอาแบบเต็มกะต่าเลยเนาะ
โอ้ย ก็เอาหมดนี่แหล้ว โตผู้มันเก็บได้นี่
เด้
มันสิเต็มหรือมันสิเหลือก็
เออ
ให้ถืออยู่บ่เดี๋ยวนี้
คงกินบ่ได้
ถือก็ถือซะ
เอาแบบพิถีพิถัน จั่งกินแซ่บ
เออ น่าสิได้อยู่หลายโลอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ โตนี้บ่เอาบ่โตนี้
เอาเบิดเลย
เอามาให้มันหมด
เดี๋ยวมันสิบ่ออก
มันใหญ่เลย
โตนี้ก็เอาแล้วเนาะ
จักแล้ว แล้วแต่โตเคยเก็บ ส่ำนี้มัน ส่ำนี้บ่เอา เออ พอเอาแล้ว
เนาะ
มันดอกเลยเด้
ดอกพอดีแซ่บๆนี่ โอ้ บ่าวสิน
เอาเก็บ
ได้เรื่อง ได้เรื่อง
เอาถือเอาโลดเฮ้ย ปงไว้ก็ได้ มันสิเป็นหยัง
ปงไว้บ่อนแห้ง
เออ ปงไว้หม่องเดียวแล้วก็เก็บ ออกหลายอยู่พี่น้อง ผู้ทางนั้นก็ออก ก้อนเก่านี่ก็ โอ้ กำลังออกมาหลายนี่
ออกมา
ซุมนี้เอามา 2-3 เดือนเลย ยังออกตลอดเลย
เนาะ
แม่น ออก
หลายคือเก่านะ
เออ หลายคือเก่า ที่แท้เอามาตั้งแต่
ได้ดอกขาวบ่สิ ดอกขาวก็ใหญ่
เก็บตั้งแต่ เออ เอามาตั้งแต่
ทำอิด
เป็น 3 เดือนเลยเนาะ ซะว่า ยังออกตลอด โอ้ คักขนาดเลย มื้อนี้เห็ดออกหลายเด้มื้อนี้
โอ้ย มื้อก่อนนะบ่สิ <laughs> เต็มเบิดแถวนี้นะ มื้อนี้
ยังบ่ท่อบ่ มื้อนี้ยังบ่ท่อมื้อนั้นเนาะ
บ่ส่ำมื้อนั้น มื้อน่ะ โอ้ เดือนนี่
เออ ส่ำสิเก็บบ่ เก็บส่ำสิม่วน ส่ำใดพอเอาแล้วเอาโลด
เอา
เลี้ยงให้มันหมดเลย เออ
ตัวนี้ปะก่อน
บ่พอเอาบ่ส่ำนี่ บ่พอแล้ว
มื้อแลงนี่ใหญ่เด้อ
มื้อแลงก็พอเอาเฮาว่าเนาะ
ฮะ มื้อแลงก็พอเอาแล้ว มันใหญ่ไว
ใหญ่ไวนั่นแหละ
ตัวนี้แฮงใหญ่บ่สิ ออกข้างอีก
ออกป่องขาดบ่
นี่
ป๊าด ตัวบ่แม่นเห็ดอัน บ่แม่นเห็ดบดเนาะ ใหญ่
ออกทางไหนนี่
หนูกัดมัน กดไลค์กดแชร์ให้แด่เด้อพี่น้องเด้อ โตโน่เก่งเด้อ เก็บเห็ดก็เป็น เอ้า ปงไว้หม่องเก่านี่แหละเฮ้ย เอาย่างมาใส่ เอา มันบ่ได้ไกล
หลายอยู่
หลาย หลาย มื้อนี้เห็ดหลาย
ออกเรื่อยๆเนาะ บ่มีหยุด
ออกแถวข้างนะก็เอาโลดเด้อ นี่ตัวนั้นน่ะ
เออ
เอาโลด
เฮาเห็นมื้อวานมื้อซืนนี่เด้
มันยังน้อยๆหนึ่งเนาะ
เออ ยังน้อยๆส่ำมัน
น่ะ ดอกเดียวแล้วก็เอาเลย ผู้มือตัวตองนะ นะ คันซั่นมันบ่ออกดอกเดียวดอก คันมันบ่ขาดนะพี่น้องนะ มันขาดมันก็เลยไปออกทางข้าง
ออกทางก้น
ออกทางก้นทางหยังมันนั่น หนูกัดมัน ยังอะนะ
เก็บได้
แม่น อันนั้นก็เอาแล้วบ่
เอาโลด
<laughs> เอาโลด มันจั่งแซ่บเนาะ
เออ
แซ่บหมด ตัวใดก็เอา เก็บ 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 ม่วนๆ ม่วนๆ พี่น้อง หดก็พอหดได้ หดแล้วมันออกดุ
ยังบ่อยากท่อเห็ดปวกมาได้เก็บ
หยัง
เห็ดปวกนี่ม่วนเนาะว่าซี่
อ้าว เห็ดปวก อันนั้นเนี่ยมันเฮาเห็นแบบเห็ดธรรมชาติเด้
เนาะ
อันนี้เฮาเห็นอยู่คู่มื้อ อันนั้นลุ้นเพื่อสิเห็น ไปหาจนย่างจนเมื่อย
เฮาน่ะไปนะ หมู่หนึ่งน่ะสี่ห้าดอก
โอ้ย แสดงว่าบ่หมานขนาดนะ
มีแต่ดอกจุ เหี่ยซ้ำเลย เฮาไป ย่างมีแต่เลาะเนาะ เอามาบ่เห็น
ออกทางข้างอีกแล้วบ่เฮ้ย
นี่
เออ เอาโลด
เป็นจุ่มงามๆ เลย
หนึ่ง คักๆๆ จิ้มๆ อยู่เนาะ สิเต็มเข่งเลยเด้ ฝากอันนี้แล้ว สิไปป่งใส่พี้ มาป่งพี้ก็ได้ ป่งอยู่พี้ เก็บตัวพี้บัดนี้ เก็บไปเลย
<laughs>
อันนั้นสิเป็นเห็ดนางฟ้า เห็ดนางฟ้าบ่ค่อยหลาย ส่วนหลายก็มีแต่นางลม มันสิแซ่บกว่ากันเนาะ เห็ดนางฟ้ามันดอกมันอยากบางแน่
เก็บตัวนี้กันเลย
เอาโลด โตอยากเก็บทางใดก็ได้ ออกหลายขนาด โตยังน้อยก็หลาย มื้ออื่นก็สิได้หลายนะ มื้ออื่นก็ได้
มื้ออื่นก็ส่ำกันนี่แหละ
เนาะ มื้ออื่นก็ได้หลาย
ยังมักหลาย
เก็บคู่มื้อพี่น้อง
สิเต็มแล้วบ่ซินเลย
ให้มันเต็มโลด ให้มันเต็มโลดเฮ้ย
สิเต็มแล้วเนาะ
โด
งามๆ ขาวๆ
งามๆ งามๆ ขาวๆ เลยนี่พี่น้อง
นี่เฮาคักอยู่นี่บ่ซิน
เห็ดนางลมนะ
นี่ ตัวขาว
เออ เห็ดนางฟ้านะบ่ เอ้า
อันนี้เห็ดนางลมบ่
เก็บมา เก็บมา ทางเทิงนะเฮ้ย ทางเทิงนะ
เก็บออกเนาะตัวนี้
เออ เก็บออก อันนั้นมันสิบ่นะ นี่เก็บส่ำนี้ เออ
มันแก่แล้วตัวนี้
เก็บให้มันหมดเด้อ โอ้ มันยังเต็มอยู่นะ เก็บออกให้มันหมด นั่นแล้ว เก็บออกให้มันหมด มันจั่งออก นั่นแหละ มันคือ โอ้ มันเป็นหลายอันเนาะ บ่เอาก็ตามติ มันน้อย เอาบ่ เอาหมดโลดเนาะ ให้มันออกใหม่
ดอกน้อยแฮงแซ่บ
โตนี้เด้เฮ้ย เป็นอะไร
เอา
เอาโลด
มันอยู่บังพุ้นเนาะ
เออ มันใหญ่แล้ว จับให้หมดเด้อ มันยังเหลืออยู่เด้หั่น เออ เอาออกมา มันสิยัดเข้าไป <laughs> เห็ดมันสิยัดเข้าไปอีก โอ้ย
เบิดแล้ว
เออ เอามา เก็บมาเรื่อยๆ เด้นะเฮ้ย
โตนี้ปะไว้มื้อแลงเนาะ
โตลุ่มนะ โตลุ่มนะ นั่นน่ะ เป็นดอก เอาแล้ว เป็นดอกแล้ว
พรางใจพรางตา
โอ้ มันเป็นดอกแล้วยังสิบ่เอาแนวใด
นี่โตนี้ก็เอา
เออ เอาโลด นั่นแหละ
พอดี
ดอกเดียวนะก็เอานี่ ดอกเดียวนี่
โตนี้เองคักคือกัน
เออ เออ
อยากออกว่าปูดอยู่ได้บัดนี้
<laughs> จับดีๆเด้อ หัวเชื้อมันออกมันสิบ่เป็นอีกเด้ จับดีๆ จับดีๆ
เด้ งาม
เออ งาม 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 เก็บมาเรื่อยๆ แก่แล้วโตนะ เออ โอ้ ได้หลายเลยพี่น้อง พู้น เต็มเลย
หลาย
เต็มเข่งเลย
มื้อนั้นนะ กะต่าหนึ่ง
บ่ท่อมื้อนี้เนาะ
อันเข่งหนึ่งกับกะต่าหนึ่ง
เออ มื้อนั้นนะ
มื้อนี้สวด
มื้อนี้สวด ซุมนี้เด้เฮ้ย ซุมนี้เด้ เอาโลดเนาะ
โอ้ ได้แล้ว
เออ มันได้แล้ว แก่หลายมันก็หยาบ นั่นแหละ นั่นแหละ นะ ดอกใหญ่ๆทางหัวเลย ฟงวึ่งเลย
ทางลุ่มก็มี ทางเทิงก็มี โตนี้ โตนี้คักอีหลี
ดอกเดียวแล้วมันใหญ่ติเนาะ เก็บออกเสียโตนี้ เก็บออกด้วย มันเหี่ยวเลย
เออ โตนี้
เก็บถิ่มโลด
บ่ไหวแล้ว นี่ โตนี้ของแท้
ของแท้ ของแท้ จัดไป โอ้โห เหง้าเดียวอิ่มผู้หนึ่ง เหง้าบักใหญ่เลย โอ้ย คักๆ โตนั้นก็เอาเฮ้ยนี่ โตนี้นี่ นั่นแหละ มาเอาทางนี้ ยังอีกสามอันบัดนี้ สามสี่อันเนาะ ทางขาว ทางแจน่ะก็มี
โอ้ เกือบบ่าวสิน
หยาบบ่
เกือบได้เก็บ เกือบได้เลี้ยงใหม่
ก้อนหลุมอันนี้ไว้เนาะ สีขาวน่ะเอาหมดโลด โอเค หมดเนาะ ยังเหลือแต่ซุมน้อย ไปออกมา ซุมน้อยก็บักหลาย เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาก่อน หนึ่ง สอง โอเค ไป เฮาสิปิด คลิปนี้ก็สิขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ได้เต็มเข่งเลย โอ้ หมาน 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 พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี